มีชีวิตไร้สาระขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้ชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใด ควรภูมิใจที่ได้ทำดีทัน ใครจะเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ ใครจะเห็นหรือไม่ใช่สำคัญ ใจเรานั้นร่มเย็นก็เป็นพอ เจริญธรรมเจริญพร ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระดีๆ จากวัดเจดีย์ ในวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่เมตตากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อต่อเติมเสริมแต่ง เพื่อบอกเล่า90ส่งต่อบอกต่อไปยังคนที่ท่านรัก คนที่ท่านคิดถึง คนที่เขากำลังมีความสุข คนที่เขากำลังมีความทุกข์ วิตกเครียดกังวล สามารถเลือกส่งต่อคลิปธรรมะ จาก คลิปธรรมะ Facebook วัดเจดีย์หรือช่องทางทาง YouTube วัดเจดีย์700ปี ก็สามารถ เมตตา ไปสืบค้น ไปกดชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อ สร้างสิ่งที่เป็นมงคลซึ่งกันและกัน ด้วยการทำหน้าที่ของพวกเรา ในฐานะที่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เป็นมหาชนคนดี มีหน้าที่ศึกษาธรรมะปฏิบัติตามหลักธรรมช่วยกันดำรงพระศาสนาช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นธุระหน้าที่ของเราไปพร้อมๆกัน เพราะเราได้มอบสิ่งที่ดีแน่นอน สิ่งดีก็กลับสะท้อนย้อนมาเป็นพรเป็นมงคล เป็นความสำเร็จ เกื้อกูลหนุนส่งให้เราอยู่ดีมีสุขได้อย่างแน่นอน วันนี้ ธรรมะที่จะนำมา ประยุกต์ใช้ เพื่อให้เกิดความคิดในเชิงที่สร้างสรรค์ ลบความคิดที่ไม่ดี การพูดที่ไม่งามการกระทำที่ไม่เหมาะสม ลดละเลิกทิ้งออกไป หรือเคยคิดเคยพูดจะทำก็ไม่ทำกันละ เพราะว่า ในหลักธรรมทางพุทธศาสนานี่มีสองส่วนท่านผู้ชมทั้งหลาย ส่วนที่หนึ่งท่านเรียกว่าธรรมะในฝ่ายดีหรือฝ่ายขาว เป็นธรรมะที่ส่งเสริมให้คนที่ศึกษาปฏิบัติตามอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง จนกระทั่ง หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ธรรมะอีกฝ่ายหนึ่งที่เรียกเป็นธรรมะฝ่ายดำ หรือเป็นอธรรมในฐานะที่เรารู้จักนั่นแหละครับ เป็นธรรมะในฝ่ายที่ใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วหรือไปกระทำหรือไปหมกมุ่น หรือไปคลุกคลีกับธรรมะฝ่ายดำ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับหม่นหมองเศร้าหมองเครียดวิตกกังวล หรือเข้าทำนองว่าอยู่ร้อนนอนทุกข์นั่นเอง วันนี้ ก็มาเติมเสริมแต่ง ในหลักธรรม ที่ ไม่สร้างสรรค์ แต่เราต้องละเลิก จริงๆนะถ้ามองในแง่หนึ่งเป็นเรื่องดีท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะหลายเรื่องที่เราทำผิดพลาดเพราะเราไม่รู้ไม่เข้าใจ เราเกิดความประมาทเราเลยไปทำสิ่งเหล่านั้นผิดพลาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ให้ชื่อว่า ไม่ทำ5ข้อนี้ชีวิต เจริญรุ่งเรือง ประการที่1ไม่คิดแคบ เลิกเป็นคนคิดแคบ เลิกเป็นคนคิดเห็นแก่ตัว เลิกเป็นคนคิดเอาแต่ได้ เลิกเป็นคนที่ คิดเอาเฉพาะหน้านิดๆต้องปรับความคิดใหม่ให้เป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี ถ้าคิดกว้างมองไกลใฝ่ดีใฝ่สร้างสรรค์ใฝ่ก้าวหน้า โอกาสจะเจริญรุ่งเรืองแต่ในขณะเดียวกันความที่เป็นคน คิดแคบ ต้องลดต้องละต้องเลิกท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่พูดละไม่คิดละ นะเพราะฉะนั้นความคิดไม่ดีเนี่ย แม้มันแป๊บขึ้นมานิดเดียว ก็พยายามระงับยับยั้ง ด้วยการไม่คิด ไม่คิดต่อไม่เขียนไว้ ไม่บันทึกไว้และก็ไม่ไปขยายความหรือไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังเพราะความคิดแคบหรือความคิดไม่สร้างสรรค์นี่แหละครับที่บั่นทอนชีวิตคนเราให้ก้าวไปข้างหน้าได้ยากอยู่กับคนอื่นก็ลำบากอยู่กับตัวเองก็มีปัญหาเพราะมีความคิดที่แคบๆหรือมีความคิดในทางไม่ดีภาษาบาลีท่านว่ามีมิจฉาทิฏฐิคือมีความคิดเห็นในทางที่ผิด ที่ไม่ถูกศีลถูกธรรม ไม่ถูกคันลองของความดีงามของความสงบร่มเย็นในบ้านเมืองชุมชนสังคม พอฉะนั้นข้อที่หนึ่งจึงไม่ คิดแคบ ประการที่สอง ไม่พูดคำหยาบคำเท็จคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อ เหล่านี้พูดมากเท่าไหร่ ทำให้ตัวเรารู้สึกไม่ดี คนฟังไม่มีความสุขคนได้ยินไกลๆก็รู้สึกเครียดกังวลเพราะคำเท็จคำหยาบคำส่อเสียด คำยุแย่ให้คนแตกแยกกันให้คนผิดใจกันคำนินทาคำว่าร้ายสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งทำให้ชีวิต หยุดความเจริญหรือชะลอความรุ่งเรือง ตกต่ำย่ำแย่ เพราะฉะนั้น ไม่พูด คำเหล่านี้ ไม่เจรจา คำที่ร้อนหู เพื่อทำให้คนอื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจหรือทำร้ายกัน ประการที่3ชีวิตจะทันสมัยขึ้นก็ไม่ทำผิดกฎหมาย สิ่งใดที่ผิดกฎหมายบ้านเมืองเนี่ย ปราชญ์ท่านสอนว่าให้เป็นคนเคารพกฎกติกา นะเคารพกฎหมายใส่ใจกติการักษาสิ่งแวดล้อมพร้อมใจกันพัฒนามีจิตอาสาส่งเสริมการปกครองระบบประชาธิปไตย ไม่ทำผิดกฎหมายครับ เพราะว่าถ้าทำผิดกฎหมายแน่นอน ถูกจองจำ ถูกดำเนินคดี ถ้าหนักๆก็ถูกประหารชีวิต เพราะฉะนั้นกฎหมายมีไว้เพื่อควบคุมกำกับ คนที่ดื้อด้านเสเพเกเรเหลวไหล เพื่อป้องกันให้คนดีไม่ถูกเบียดเบียนไม่ถูกเอาเปรียบไม่ถูกกลั่นแกล้งเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันในสังคม เพราะฉะนั้นต้องเคารพกฎหมายใส่ใจกติการะเบียบทั้งหลายที่มีอยู่เพื่อควบคุมกำกับให้การอยู่ร่วมกันไปในทิศทางที่ดี มีความเคารพทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันไม่ไปล่วงละเมิดสิทธิ ไม่ไปล่วงล้ำก้ำเกินทางร่างกายทรัพย์สิน ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองในทางที่ผิด เพราะฉะนั้น อยากให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ก็ไม่ทำผิดกฎหมายครับเพราะถ้าทำผิดกฎหมายก็มีเขาเรียกว่ามีบัญชีดำหรือมีรายชื่อในทางที่ไม่ดีถูกบันทึกไว้ เพราะฉะนั้น ถ้าชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองก็ไม่ทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ประการที่ 4ไม่ทำลายวัฒนธรรมประเพณี ข้อนี้ก็สำคัญ ประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิต มารยาทในการไหว้การแสดงความเคารพ มารยาทในการเข้าสังคม มารยาทในการแต่งตัวในการพูดจาพบปะ ในการดำเนินชีวิตทั้งหลายวิถีชีวิตการแต่งกาย นะประเพณีทำบุญประเพณี ท้องถิ่น ช่วยกันดำรงรักษาไว้ ชีวิตเราจะอยู่ดีมีสุขเพราะประเพณีวัฒนธรรมเป็นที่หล่อหลอมความรักความสามัคคี ความถ้อยทีถ้อยอาศัยเพื่อให้เกิดความบันเทิงเพื่อให้เกิดที่พึ่งทางใจเพื่อให้มีกิจกรรมร่วมกันรักกันสามัคคีกันเพื่อนำไปสู่การพัฒนาในระดับครอบครัวชุมชนและสังคมอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ประการที่ 5ไม่หนีความจริงก็คือสัจธรรมท่านผู้ชมทั้งหลาย ความจริงที่เราต้องรู้ศึกษาให้เข้าใจ ชีวิตคนเรามีช่วงที่เราได้ลาภะคือได้ลาภของกินเครื่องใช้บางช่วงมันได้น้อยบางครั้งมันได้เยอะ มันก็เป็นธรรมดาไม่มีใครได้เต็มร้อยตลอดเวลาหรอกท่านผู้ชมทั้งหลายประการที่สอง ได้ยศเสื่อมยศยศถาบรรดาศักดิ์ที่มีถูกสมมุติถูกแต่งตั้งตามระยะเวลากำหนดบทบาทที่ถูกระบุเอาไว้แต่ก็ทำหน้าที่ให้ดีใช้หน้าที่ให้เกิดประโยชน์แก่ตนแก่ครอบครัวชุมชนสังคมจะเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกัน ต่อมาเราได้รับคำสรรเสริญและก็มีคนนินทาก็เป็นธรรมดาของโลกเป็นสัจธรรมที่ต้องรู้ ไม่มีใครได้รับคำชมตลอดเวลาทั้งปี365วัน ไม่มีใครถูกนินทาทุกเดือนตลอดเดือนหรอกครับมันขึ้นขึ้นลงลงตามเหตุปัจจัยที่เราทำดีถ้าเราทำดีกระแสคลื่นความดีก็เข้าทางหูให้เราได้ยินชื่นใจ นะกิริยาอาการที่เข้าทางตาเราพบเราเห็นมันก็มีความสุขเย็นตาเย็นใจหรือคนรอบข้างห้อมล้อมชื่นชมนิยมเรา เพราะ เป็นความจริงที่เราทำดีสิ่งดีก็ให้ผลในขณะเดียวกันบางครั้งบางตอนบางจังหวะท่านผู้ชมทั้งหลาย บางช่วง เราเกิดความท้อบ้าง บางครั้งอาจจะหลงไปเสพสิ่งเสพติดบ้างไปคิดผิดพูดผิดทำผิดไปพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คนอื่นเขาเห็นแล้วเขาก็นินทาเนี่ยเขาก็ว่าร้าย เราก็ต้องยอมรับเพราะมันเป็นความจริง แล้วก็ปรับปรุงมีสติกำกับควบคุมตลอดเวลาอย่าเผลอเนี่ยถ้าเผลอนี่อันตรายครับ เพราะฉะนั้นประการที่4ความจริงที่เราต้องรู้ก็คือ มีความสุขและความทุกข์เป็นของคู่กันท่านผู้ชมทั้งหลาย สุขเป็นผล คือมันเกิดขึ้นตอนท้าย ในขณะเดียวกันทุกข์ก็เป็นผลเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกว่าจะเกิดความทุกข์มันก็ต้องมีเหตุของความทุกข์ก่อนก็คือไปสร้างเหตุไม่ดี นะเช่น เรียนหนังสือไม่ดีไม่สำเร็จ เหตุก็คือขี้เกียจเรียน ขี้เกียจอ่าน ไม่ทำการบ้านไม่ทำโครงงาน ไม่เข้า ห้องเรียนฟังบรรยายหรือทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ไม่ครบ ตามเกณฑ์ของทางสถานศึกษา ผลที่เกิดมาก็เป็นความทุกข์ติดรอติดมอสอ นั่นยกตัวอย่างให้ฟังหรือทำงานไม่รับซีไม่รับขั้น ไม่รับเกียรติบัตรก็เพราะทำงานไม่เต็มเวลาทำงานไม่เต็มใจ ทำงานไม่เต็มคาบ ทำงาน แบบสุกเอาเผากินไม่รับผิดชอบไม่กระตือรือร้น งานไม่มีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิผล ความทุกข์ก็เกิดขึ้นกับคนทำงานคือไม่ได้รับรางวัลไม่รับเงินเดือน ที่ถูกปรับขึ้น ไม่รับเกียรติบัตรหรือไม่รับการต้อนรับที่ดีจากเพื่อนร่วมงานด้วยกันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย เมื่อเราไม่ทำ5ข้อนี้ไม่ได้หมายความว่าชีวิตมันจะดีเลย เมื่อเราไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีแต่ตรงกันข้าม เราก็ต้องทำสิ่งที่ดีเพื่อจะให้ผลเป็นความดีความสุขความสงบความร่มเย็น พรุ่งนี้มีคำตอบ วันนี้ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระดีๆจากวัดเจดีย์ ขออำนวยพรท่านผู้ชมทั้งหลายว่า สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเจริญพร